สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณปรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่มอย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ออกมาแถลง ก็อีรอบเดิม คือพูดให้ FC ตายใจ เพิ่มเติมเอาหมอมาร่วมทีม เพื่อที่จะสู้หลักนิติวิทยาศาสตร์ แต่กูมาเอ๊ะตรงที่มีทีมเทคนิค ฝ่ายคอมพิวเตอร์ เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน จากคลิปวิดีโอภาพที่มีการทิ้งร่องรอยหลักฐาน ไว้ใน YouTube ทั้งหมด มาต่อสู้คดี ใช่เหรอคลิปอะไร คลิปจากช่องข่าวที่ลงเหรอ บ้าบอกคอแตก ใครไปทิ้งหลักฐานอะไรไว้ ใน YouTube ตอนมันทำ มันมี YouTube แล้วเหรอ หลักฐานไหนของทนายวะเนี่ย ส่วนจำเลย จุกอกเหมือนเดิม พูดไม่ออกจะร้องไห้ ส่วนอีแถนปากดีมาก ทนายบอกว่า มีปากยืนยันเวลาน้องหาย8 โมง ตอนนี้พวกขี้ข้า ออกมาพูดโอ เหมือน ผู้ชนะใหญ่เลยวี
ขอบคุณ FC ที่ได้มอบดอกไม้ หลากสีสวยสดงดงามแล้วเป็นดอกไม้สด ให้ทีมทนายความในวันนี้ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ สืบพยานโจทก์อีกนัดหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็จะอีกนัดหนึ่ง ครับ วันนี้สืบพยานโจทก์ สองปาก ในฐานะทนายความทีมทนายความ ก็ได้ ขยายข้อเท็จจริง ให้ละเอียดขึ้น แต่วันนี้สามารถจะให้ FC สบายใจได้ว่า มีพยาน ซึ่งใกล้ชิดติดเหตุ ยืนยันว่าน้องชมพู่ หายเมื่อเวลา 8 นาฬิกาเศษ ก่อน 9 โมงเช้า แล้วก็ยังยันข้อเท็จจริงอีกหลายอย่าง หลายๆประการที่เป็นประโยชน์แก่ ฝ่ายลุงพลป้าแตน ครับ ก็วันนี้มีความคืบหน้าซึ่งทนายมีความพอใจมาก เพราะว่าเป็นพยานที่ใกล้ชิดเหตุและเป็นพยานในวันเกิดเหตุด้วยวันที่เขาหายไป โดยสรุปสั้นๆขอให้ FC ที่ติดตามอยู่และที่เป็นห่วงลุงพลป้าแตน ให้สบายใจ ถามว่าสบายใจเพราะเราได้ทำหน้าที่ กระจายข้อเท็จจริงให้มากขึ้นให้ละเอียดขึ้น นะครับ แล้วยังจะต้องสืบพยานกันอีกหลายนัด เดือนหน้าพฤศจิกายนเดือนธันวาคมรวมถึงต้นปีหน้าด้วย นะครับ เราก็หวังว่าความยุติธรรม ความเป็นธรรมคงจะ เกิดขึ้น ขอบคุณ FC มากๆครับ เชิญท่านทนายสงกรานต์
ครับ <coughs> ก็ ขอบคุณ ทั้ง FC ลุงพลนะฮะลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแตนนะครับในส่วนของทีมงานทนายก็รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดนะ ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆหรือภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็แล้วแต่ที่มีอยู่ ที่มีการทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ใน YouTube หรือว่าในเน็ตทั้งหมดมาต่อสู้คดีเพราะว่า ความเป็นจริงมันมีอยู่ในคดีมันมีอยู่ในการ ความเป็นจริงมีอยู่ในเน็ตอยู่นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งทีมงานทนายธรรมรังสีรวมถึงฝ่ายเทคนิคฝ่ายคอมพิวเตอร์ก็พยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะมาต่อสู้คดี เพื่อให้ความเป็นธรรมกับลุงพลป้าแตนนะครับแต่ว่าในการทำหน้าที่ของทนาย สำนักงานธรรมรังสีทุกครั้งก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็สู้คดีให้ลุงพลป้าแตนอย่างเต็มที่ครับอย่างวันนี้ก็เช้าถึงเย็นพรุ่งนี้ก็ยังมีการสืบพยานอีกนะครับพรุ่งนี้ก็คือเช้าถึงเย็นนะครับ ส่วนการสืบพยานของโจทก์ก็ดีหรือจำเลยก็ดี ก็เมื่อมีการ นัดเลื่อนนัดหรือสืบพยานไม่เสร็จภายในนัด นะฮะหรือภายในกำหนดนัดก็จะมีการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับก็เข้าใจว่าในส่วนของคดีน่าจะจบ ถ้าไม่จบภายในปีนี้ปลายปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในส่วนของคดีนะฮะก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็ FC ของลุงพลป้าแตน รวมทั้งที่เป็นทีม ที่ให้กำลังใจ ทีมงานทนายนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านไว้วางใจว่า เราจะสู้คดีรวบรวมพยานหลักฐานสู้คดีให้ลุงพลป้าแตนอย่างที่ครับ ลุงพลป้าแตนมีอะไรจะ
ป้าแตนเราจะพูดไหมครับ สักหน่อยนะครับ สักหน่อยครับ
ลุงพล หน่อย
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะแล้วก็ คุณหมอ
ก็จะแปลกๆตาวันนี้มีทีมงานมาเพิ่มเติมนะครับก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องคุณหมอนะที่เป็นด้านนิติเวชด้านแพทย์นะมาช่วยเหลือทีมงานเราในส่วนนี้นะเพื่อประโยชน์ในด้านนิติเวชนะ ในด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าคดีนี้เกี่ยวพันกับพยานหลักฐาน บุคคลพยานเอกสารรวมถึงนิติวิทยาศาสตร์ด้วย จึงจำเป็นผู้มีความรู้ด้านนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือครับ
วันนี้
ป้าแตน
พูดแทนลุงมาดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
วันนี้รู้สึกดี ข้าวอิ่มนอนหลับ
เป็นไงครับพี่
พูดได้น้อยแค่นี้พอ
ครับ
ขอบคุณ
ครับผมเสียคุณหมอ
คุณหมอหน่อยคุณหมอเป็นไงบ้างครับ คุณหมอนี่ออปป้านี่ออปป้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่มาครับเรา FC ของลุงพลทุกคนนะครับ
ทนายนะคะ
วันนี้เราก็ได้ ทำให้ทุกคนนั้นพอใจนะครับกับ ความเป็นธรรมในวันนี้
มากครับ
จอยด้วยนะครับขอบคุณจอยด้วยครับผมไม่เคยขาดนะครับ
ใจทุกนัดเลย
ขอบคุณมากครับ
หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า พูดเหมือนผู้ชนะเลย ไอ้พวกหลอกตัวเอง ภาพไม่ชัด กำลังอัพใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า หนทางสู้คดีเหลือน้อยเต็มที ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนมาเพิ่มรายจ่ายก็เพิ่ม เรื่องเดิมๆที่ FC มีความสุขเมื่อได้ฟัง เมื่อทีมงานทนาย ออกมาสะกดจิต ส่วนทีมงานทนวย และจำเลย อะไร ที่ใช้เงินจ้างได้ หรือซื้อใครได้ก็เอามาสร้างภาพ ได้ เราต้องทำเพื่อ ให้ภาพลวงสมจริง นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ